สวัสดีค่ะ ยังจำคุณแม่ลูกสามคนนี้อยู่ได้ไหมคะ ตอนนี้คุณแม่น้ำหนักลดไปทั้งหมด ยี่สิบ กิโลแล้วค่ะ วันนี้คุณแม่มีข่าวดีมาบอกค่ะ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าที่ไว้วางใจให้ไอติมดูแลมาตลอดหนึ่งปี จนมีผู้ใช้จริงเห็นผลกว่าแสนคนแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแนะนำตัวก่อนเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ แม่โบนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสามนะคะ ที่ทั้งโยโย่ดื้อยาผ่าคลอดทำหมันนะคะ ก่อนจะลดลงเหลือตัวเท่านี้นะคะ เคยน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมมาก่อนค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ สอง เดือนค่ะ น้ำหนักลดลงไปถึง สิบห้า กิโลกรัม หลังจากนั้นผ่านมา หนึ่ง ปี น้ำหนักลดรวมไปทั้งสิ้น ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ โดยที่ไม่เคยโยโย่กลับขึ้นมาสักแม้แต่หนึ่งขีดค่ะ วันนี้ไม่ได้แค่มาอวดว่าสินค้าเราดียังไงนะคะ แต่แม่จะมาบอกข่าวดีว่าแบรนด์ของเรารับสมัครตัวแทนจำหน่ายแล้วค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง ทางเรามีเทคนิคพร้อมโค้ชดูแล support ให้ฟรีค่ะ แค่เดินสวยๆให้คนทัก แค่บอกต่อแนะนำความปัง ก็สามารถสร้างรายได้ให้ไม่ยากค่ะ การันตีความปังนะคะ ด้วยดีกรีเจ้าของโรงงานที่สร้างยอดขายมหาศาลมากว่า สิบห้า ปีในวงการออนไลน์ค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ สำหรับคู่จิ้นคู่นี้นะคะ คือเคล็ดลับความปังที่น้ำหนักลดลงไปกว่า ยี่สิบ กิโลของคุณแม่ค่ะ